ตอนนี้เราอยู่ที่โรงแรมเบดกัสซัมนะครับ ไม่ใช่เบดกัสซึมนะ <laughs> Bedgasm Hostel นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปเช็คอินแล้วก็เข้าไปด้านในนะ เพราะว่าที่ Bedgasm ตรงนี้มันจะอยู่ติดกับ โรบินสันนะครับเนี่ย โรบินสัน Chanthaburi นะ นี่นะครับโรบินสันเดี๋ยวเราไปเช็คอินอาบน้ำอะไรด้วย ตอนนี้เราก็ขึ้นมาด้านบนแล้วนะครับ เช็คอินเรียบร้อย อันนี้คือเป็นบรรยากาศห้องนะฮะ ก็จะ ประมาณนี้เป็นโฮสเทลเนาะ อันนี้ก็จะเป็นแบบจุดนั่งเล่นไง มีที่นั่งเล่น มีหนังสือให้อ่าน มีที่ชาร์จไฟ ส่วนด้านล่างตรงนี้นะครับ อันนี้จะเป็น ร้านกาแฟนะ เป็นร้านกาแฟแล้วก็มีเป็น ที่นั่งกินข้าวนะครับ พรุ่งนี้ประมาณ8โมงถึง10โมงก็จะมีข้าวให้ เราเลือกเป็นข้าวต้มนะ มีชั้น3ชั้น4ขึ้นไปด้านบนอีกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นจุดนั่งเล่น อันนี้ก็จะเป็นอีกห้องหนึ่งอยู่ข้างกัน เนี่ยมีตู้เย็น ตู้เย็นเขาอยู่ข้างนอกนะ ในห้องไม่มีตู้เย็นนะครับ ถ้าอยากกินน้ำเย็นต้องเอามาแช่ด้านนอก นี่ประมาณนี้นะครับ เนี่ย เห็นไหม อยู่ใกล้ๆกับโรบินสัน Chanthaburi นะครับ ไปเดี๋ยวพาไปดูในห้องกันดีกว่า อันนี้เป็นห้องของเราห้อง 02 แต่คีย์การ์ดตืดอย่างนี้นะ พอดีแบบเราแตะไปแล้วไง นะ แล้วก็ปิดประตู ประตูก็คือบานเลื่อนใหญ่ พอปิดปุ๊บเนี่ย คือมันก็จะแตกอย่างเงี้ย เวลาออกเราก็กดติ๊ดตรงนี้นะครับ ก็จะเปิดประตู เข้ามาก็จะมาเจอขนม ไม่ใช่ อันนี้เราซื้อมา <laughs> นี่ก็จะเป็นแบบว่าบรรยากาศประมาณนี้นะครับ ได้นำ2ขวดนะครับ มีปลั๊กไฟ มี ไดร์เป่าผมเนี่ยเก้าอี้2นะฮะ แล้วก็มาฝั่งทางนี้ ฝั่งทางนี้ก็จะเป็นตู้เสื้อผ้านะครับเนี่ยตู้เสื้อผ้า2ช่อง2ฝั่งก็คือแบ่งส่วนนะครับ เพราะว่าห้องนี้มันนอนได้2คนเนาะ ก็จะแบบแบ่งส่วนกัน เดี๋ยวลอง ปึ๊บ นี่ แล้วก็ทางด้านนี้ เห็นดูด้านนี้ ด้านนี้นะครับก็ จะเป็นเตียงเนี่ย คือเขามีแบบ2ฝั่งนะ เนี่ยเราเลือกฝั่งนี้ใช่ไหม แล้วก็เอา คีย์การ์ดของเรามาใส่ เนี่ยมันก็ใส่คีย์การ์ดปุ๊บ มันจะสามารถเปิดไฟได้ เนี่ยถ้าสมมติใส่คีย์การ์ดปุ๊บ มันเปิดไฟได้เห็นไหม เปิดไฟปิดไฟก็จะติดนะเนี่ย ก็จะมีหูฟังให้นะครับ มีปลั๊กไฟปลายเตียงให้ อันนี้คือเตียง2 ฝั่งเตียง1 ฝั่งเตียง1นี่ก็จะมีเหมือนกันทุกอย่างเลยนะ แต่ว่าตอนนี้จะเปิดไม่ติดนะ เพราะว่าเราไม่ได้ใส่คีย์การ์ดไง เห็นไหม มันจะเปิดอะไรไม่ติด ไฟก็จะไม่มาต้องใส่คีย์การ์ดก่อน สำหรับการนอน2คนเนาะ เนี่ยเตียง ต่างคนต่างนอน แล้วก็ฝั่งด้านนี้ก็จะเป็น อ่างล้างหน้านะครับกระจกนะฮะ ห้ามทุเรียนห้ามสูบบุหรี่แล้วก็ห้ามล้างจานนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบชั้นวางของต่างๆนะฮะ มีไม้แขวนเสื้อห้องน้ำนี่ ห้องน้ำจะอยู่ตรงนี้ แต่ว่าห้องน้ำมันอาจจะเล็กนิดนึงเนาะ ในห้องน้ำมันแบบคือพอดีตัว นี่ห้องน้ำมีถังขยะมีอะไรปกติแล้วก็ฝั่งทางนี้นะครับอันนี้จะเป็นห้องอาบน้ำ ห้องอาบน้ำก็อาจจะเท่าๆกับห้องน้ำนั่นแหละเนี่ย ห้องอาบน้ำประมาณนี้นะครับอันนี้คือที่พักของเราเราจ่ายไปอยู่ที่ประมาณ900บวกๆนะครับ900กว่าบาทก็ตีไปประมาณ 1,000 บาท สำหรับห้องนี้ นะ ก็เดี๋ยว อันนี้คือจะเป็นบรรยากาศภายในห้องนะแล้วก็ ถ้าสมมติว่า พรุ่งนี้กินข้าวเดี๋ยวเราจะถ่ายตอนเช้าให้ดูอีกทีหนึ่งว่ากินข้าวแบบเป็นอย่างไรบ้างคือเขาจะมีเมนูให้เราเลือกอยู่ประมาณ3อย่างนะครับซันเลือกเป็นข้าวต้มหมูนะครับเพราะว่าพรุ่งนี้ก็อาจจะกินแบบกับข้าวหนักๆหน่อย <laughs> เป็นข้าวต้มแล้วก็ นั่งชิลดื่มกาแฟที่ร้านนี้นะอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศภายในห้องทั้งหมดนะครับนี่เลย ไปเดี๋ยวรอดูอีกทีนึงพรุ่งนี้เช้านะครับ
ตอนนี้ตื่นแล้วนะครับ8 โมงเช้า แต่ว่าเปิดดูทีวี ทำไมมันมีแต่รายการทำไมแบบ ทีวีตามที่พักต่างๆเขาชอบแบบมีแต่รายการขายของขายสินค้าอะไรเงี้ย <laughs> มันไม่มีอะไรดูเลย <laughs> เปิดไปเรื่อยๆแล้วก็ รายการแบบ เหมือนอะไรแบบเนี้ยเป็นช้อปปิ้งหมดเลย แล้ว MTV เนี่ยทุกคน ก็ขายของนั่นเอง นะ ท็อป ขายของหมดเลยมีเพลงด้วยเดี๋ยวฟังหมอลำเนี่ย นี่นะครับทุกคนเดี๋ยวไปอาบน้ำแล้วก็เดี๋ยวลงไปกินข้าวเช้ากันนะครับ
ตอนนี้เวลา9โมงเช้านะครับเราก็ลงมากินข้าวด้านล่างนะครับอันนี้ก็จะเป็น เคาน์เตอร์เช็คอินแล้วก็เป็นแบบคาเฟ่ด้านในด้วยนะครับ นี่เลยเยอะแยะเลย
เรา เมื่อคืนเราก็นอนชั้น2นะ แต่ว่าไม่ได้ออกมาข้างนอกนะทุกคนเพราะว่าร้อนมาก <laughs> ก็เดี๋ยวกินข้าวเสร็จเราก็จะไปที่อื่นต่อนะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศทั้งหมดของที่พักนะครับ ก็จะมีโรบินสัน Chanthaburi มีตลาดจตุจักรอยู่ใกล้ๆกันนะครับ ถ้าใครมาก็แวะมาพักได้นะ ที่นี่เขาก็จะ เป็นโฮสเทลแบบน่ารักน่ารัก เนี่ยฝั่งด้านนู้นของกินเยอะแยะ มีตลาดฝั่งด้านนู้นด้วยนะ แต่เราไม่ได้ไปเราไม่มีเวลาไปแล้ว <laughs> ก็จะน่าจะประมาณนี้แหละ ตรงนี้ห้องไอเนี้ยที่พักเขาน่ารักดี มีเป็นชิงช้าเนี่ย เดี๋ยวเราข้าวแล้วก็เดี๋ยวเรา เช็คเอาท์เดินทางต่อ นี่ตอนนี้เราได้ค่ามัดจำห้องพักแล้วนะครับ เมื่อวานเราจ่ายค่ามัดจำห้องพักไป100 บาท นี่แล้วก็อันนี้จะเป็น อาหารเป็นน้ำตอนเช้า เขาก็จะมีเป็นชุด เครื่องปรุงนะครับ มีช้อน เพราะว่าเราสั่งเป็น ข้าวต้มนะครับ เป็นข้าวต้มหมูไป มีน้ำเปล่านะครับ แล้วก็มีเป็นนมร้อนนะเนี่ย เดี๋ยวเรารอข้าวต้มนะ แล้วก็กินข้าวต้มเสร็จปุ๊บ เดี๋ยวจะไป เที่ยว แต่ว่าแดดมาแล้วนะทุกคน นี่ให้ดูประมาณนี้ เขาเป็นคาเฟ่เลยนะ อยู่ติดโรบินสัน นี่เซตอาหารเช้าเรามาครบเรียบร้อยนะ อันนี้ก็จะเป็นข้าวต้มนี่เลย นี่ ข้าวต้มหมู หนึ่งนะครับ แล้วก็นมร้อนหนึ่ง มีนมร้อนปะนมร้อน นมร้อนน้ำเย็น อันนี้ก็ประมาณนี้นะทุกคน บรรยากาศของการมาพักที่ Bedgasm Hostel Chanthaburi นะครับ ก็จะ ราคาที่เราจองมาก็อยู่ประมาณ 900 บวกๆนะครับ มันจะเป็นจริงๆมันเป็นโฮสเทลก็คือสามารถที่จะนอนได้ในห้องนั้นนะถ้าสมมติบางทีแบบถ้าเราไม่ได้เหมาห้องอ่ะมันก็อาจจะมีคนอื่นมานอนอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วแต่เนาะ แล้วก็มันจะมีแบบนอนคนเดียวด้วยอะไรเงี้ยนะครับ ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวกินข้าวแล้วก็เดินทางแล้วนะฮะเจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบาย